สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะนำสูตรปักหลักหน่วยล่างนะครับ มาแบ่งปันให้สมาชิกและท่านผู้ชมนะครับ ส่วนวิธีทำนะครับ ก็ใช้ หลัก10หมุนครั้งที่2นะครับบวกด้วยหลัก10หมุนครั้งที่3บวกด้วย9คงที่นะครับ ได้เท่าไหร่บวก1บวก2นะครับ ก่อนอื่นก็ไปดูคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ซึ่งคลิปนี้เป็นการคำนวณหาตัวเลขความน่าจะเป็นเพื่อใช้เป็นแนวทางเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนไปในทางที่ผิดกฎหมายนะครับ เชิญรับชมกันเลยครับ หลักแรกนะครับ หลัก10หมุนครั้งที่2นะครับเท่ากับ3บวกด้วย4นะครับ บวกด้วย9นะครับ3บวก4เท่ากับ7นะครับ7บวก9เท่ากับ6นะครับ6บวก1เท่ากับ7นะครับ7บวก2เท่ากับ9นะครับ เลขที่ออก66นะครับ เข้า6ที่หลักหน่วยนะครับ ถูกนะครับ ต่อไปครับ2บวก2เท่ากับ4นะครับ2บวก2เท่ากับ4 4บวก9เท่ากับ13นะครับ3บวก1เท่ากับ4นะครับ4บวก2เท่ากับ6นะครับได้3 4 6นะครับเลขที่ออก4 4นะครับเข้า4ที่หลักหน่วยนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ6บวก7เท่ากับ13นะครับ3บวก9เท่ากับ12นะครับ2บวก1เท่ากับ3นะครับ3บวก2เท่ากับ5นะครับ ข้างล่างออกอะไรครับ6 3นะครับก็เข้า3ที่หลักหน่วยนะครับ นะครับ ต่อไปครับ3บวก1เท่ากับ4นะครับ4บวก9เท่ากับ13นะครับ3บวก1เท่ากับ4นะครับ4บวก2เท่ากับ6นะครับ เลขที่ออก1 4นะครับเข้า4ที่หลักหน่วยนะครับ ต่อไปนะครับ4บวก7เท่ากับ11นะครับ11บวก9เท่ากับ0นะครับ0บวก1เท่ากับ1นะครับ1บวก2เท่ากับ3นะครับ เลขที่ออก91นะครับเข้า1ที่หลักหน่วยนะครับ ต่อไปครับ5บวก8เท่ากับ13นะครับ5บวก8เท่ากับ13 3บวก9เท่ากับ2นะครับ2เพิ่มเป็น3 3บวก2เท่ากับ5นะครับ เลขที่ออก8 5นะครับเข้า5ที่หลักหน่วยนะครับ ต่อไปครับ1บวก6เท่ากับ7นะครับ7บวก9เท่ากับ16นะครับ6บวก1เท่ากับ7นะครับ7บวก2ได้9นะครับ เลขที่ออก8 9นะครับ ขออภัยครับ ได้9นะครับ7บวก2เท่ากับ9เลขที่ออก8 9นะครับ งวดต่อไปครับ งวดที่จะถึงนี้ครับงวดวันที่16มกราคม2567นะครับ4บวก8นะครับ4บวก8เท่ากับ12นะครับ2บวก9เท่ากับ11นะครับ ก็ได้1นะครับ1บวก1ได้2นะครับ2บวก2ได้4นะครับ ได้1 2 4แล้วครับ หลักหน่วยล่างนะครับ งวดประจำวันที่17นะครับ งวดนะครับ17มกรานะครับ67นะครับ ก็ไปลุ้น กันต่อนะครับว่าจะมาไหมนะครับ งวดหน้าเลยครับ ก็สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ ก็ขอให้สมาชิกที่ติดตามนะครับ โปรดพิจารณาก่อนนำไปใช้ให้ดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ